คนดูทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องเกม BRI นะครับเสือคนนี้นะครับเขาชื่อไบค์ครับเขามาจากช่องไบค์ BGA นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นดูตรงนี้ครับ โอเคพร้อมไหมไบค์
อย่าให้เสียเวลารีบไปเลยดีกว่า
โอเค
เร็วเร็วเร็ว
คือไปกัน
รถ
เอ้าเฮ้ยคนดู
บ้าน
เราเจอรถเราเจอพ่วงใหม่แล้วครับคนดูมันปะทุกคนเราเจอพ่วงใหม่นะครับพ่วงบ้านอันนี้
ออกไป ความพ่วงใหม่เลยครับ อันจะอยู่ในบ้านเลยเก็บ
เราเจอได้ไงอะคนดูเกมมันบั๊กแล้วครับคนดู อุ้ยโชคดีนะครับ
พูดเวอร์ นั่งเกมมาช่วยหาพาอย่างบ้านหน่อยจะออกไม่ได้ แล้วนอกจากบ้านไม่ได้บ้านมันเป็นดิน
แล้วไม่ออกได้อะ
นั่งเกมเดินทะลุได้ไหม
ไม่เกิดบนหลังคาเลย ไม่แต่ดีใจมากเลยอะพ่วงใหม่ พ่วงรถบ้าน
เฮ้ยจะ สภาพแจ็คพอตแจ็คพอตแน่แน่
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอะคนดู ฮะ
เออแต่อย่างน้อยก็ฝากเจตนารมณ์ต่อไปอ่ะเออขับต่อไปไม่ต้องสนขับต่อไป
ได้ไหม
เออ
พยายามบอกได้ไหม
ออกได้ที่ไหน
งั้นก็เราก็ต้องเลิกตามใหม่
อะไรนะ ขับไปเลยไม่ต้องสนฮันขับไปเลย เนี่ยเจอหนูละ ขับไปเลย
ขับไม่ได้ไม่มีน้ำมัน
ฟังกระจกก่อนเนี่ย
ขับไม่ได้ไม่มีน้ำมันแล้วต้องเริ่มตามใหม่อ่ะ
ไม่มีน้ำมันด้วยนะ แล้วเกมถ่ายรูปไปที่ระลึกไปก่อนนะถ่ายรูปไปที่ระลึกไป
โอเคตัด
รีวิวโชว์หน่อยน้องเกมลองรีวิวรถโชว์หน่อยลองรีวิวหน่อยรีวิว
เอาละครับมาดูตอนนี้เราเจอรถบ้านใหม่ครับไม่รู้ผมเจอได้ไง
ไหนน้องเกมลองแผนกล้องมาที่ชาตีแล้วจะทำท่าเป็นลิง
เออ
อุกาอุกา
นี่ไง ไปเห็นไหม
อุกาอุ เอ็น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 นั่นเนี่ยรถ เออให้แล้วโอกาสเจอน้อยไหมน้องเกม
โคตรน้อย โอเคไปเริ่มตามใหม่ คนดูครับเริ่มตามใหม่นะครับ เอาละครับคนดูกลับมาแล้วครับเมื่อกี้อ่ะมันเป็นไรไม่รู้เราเจอรถบ้านด้วยอ่ะ เป็นโอกาสไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้ครับผมขอโทษนะครับคนดู เอาไป ประกอบรถตัด ไม่ใช่ ไม่ได้ตัดถือว่าเล่น เอาไว้เราใช้พลังประกอบรถคนดูเราใช้พลังประกอบรถเหนือแสงครับเพื่อจะให้คลิปมันไม่ยาวครับไป
อืม
ไปแล้ว เอา รถติดอะไรเนี่ย รถติดอะไรเนี่ยคนดู รถติดอะไรไม่รู้นะครับคนดู ไม่ต้องใช้พลังของเทพนาคาทอสแล้ว
อะไรนายยังลงไปแบกเหรอ
โอ้ไม่เป็นไร frame rate มันตกมากเลยอ่ะโอ้ ก็การเดินทางอันยิ่งใหญ่นะครับ ไปพูดหน่อยสิ
ฮะ ฮะ
การเดินทางอันยิ่งใหญ่
โอ้การเบรก
<laughs> เราไม่ไปบ้านหลังนี้นะเพราะว่ามันอันนี้ เขาอันนี้คืออะไรมันโคตรมันของน้อยอ่ะไป โอ้เมื่อไหร่เจอบ้านเยอะๆนะ บิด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 ซ้ายไปเอา ดิบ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 ดึงดึงไม่ใช่ดิบนี่หว่า ดึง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  ไปไปไปบิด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 ซ้ายบิดขวา อย่าบอกนะเป้าหมายของเราจะไม่เจอบ้านไม่แต่หลังเลย ไปไปไป บิดไปบิดบิดเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านไหมพอไหมไปพอไหมข้างหน้ามีบ้าน ไปไป
ไหนวะไม่เห็นหลังเลย
โอ้ ทำไปไป
อ๋อนั่นบ้านใช่ไหมสนามแรก
โอ้โอ้รถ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 ตรงนี้มันชอบ ดิฟอะ
เอ็นขาไปดิเดี๋ยวไม่มีคำว่าดิฟ
เรียกว่ารถน่าจะลอยฟ้าแล้วอะ ไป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  อย่างเงียบสิพูดหน่อยด้า ไปถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วนี่บ้านหลังแรกลุงครับผมมีของโอ้เบรกมือใส่ไม่ได้ไม่ใส่เบรกมือให้หน่อยยังใส่เบรกมือไม่ได้ ไป เอ้ขอบคุณมาก
เอ๊ะ เฮ้ยลุง
ลุง
ให้ของ ปิดประตู
เอ้า เฮ้ยมีพัดลมนี้ดีดีดีปิดปิดปิด พัดลมนี้มันทำให้รถเร็วขึ้นหลายเท่าเลยนะ ไม่ต้องห่วงไว้ถ้ารถเราน้ำมันหมดเรามีพัดลมใช้ ถ้ามันรถเราหมดอ่ะ เรามี เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
รู้จักไหมลูกตะกั่วกินคน
<laughs> แต่ตอนนี้มันจะกินต้องเก็บแล้วไว้ ช่วยด้วยมาดูครับช่วยด้วยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะติดพัดลมแล้วถ้ารถเราน้ำมันหมดทำไงอ่ะ
เนี่ย7 ลิตร ทำไมน้ำมันเรามันเหลือเพียงแค่ 2.8 อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันโคตรน้อยเลยแค่1,000 เมตรแค่1,000 เมตรเองอะ รถนี่มันกินน้ำมันเยอะเกินไปหรือเปล่าชีวิตจริงมันกินเยอะขนาดนี้ป่านนี้
โดนทั้งประเทศเลยมั้ง
โจรทั้งประเทศอ่ะ <laughs> ไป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  เอายังเติมน้ำมันไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อ
ไป
โอเคไปไปไป ข้างหน้าเขามีป้ายขายของด้วยแต่เราไม่มี Robux อ่ะ หน้าป้ายนั้นอ่ะเขาบอกว่า
ไม่ได้
ซื้ออะไรสักอย่างอ่ะที่เรามันจะคุมของอาหารทำให้เราหิวช้าลง
อ่า
ไปเติมน้ำมันเล่นเต็มถังเลย ทำไมรถมันเป่าจังเลย เป่าขานี่ต้องใช้อันนี้พัดลมโอ้พัดลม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 ในตาเกียไป นี่ขนาดพัดลมในตาเกียไปได้แค่นี้ฮะ ไปไม่อย่าลืมนะ
อืม เอาไงวะเดี๋ยวเร็วแล้ว
พัดลมในตาเกียพัดลมในกาเกียโอ้ดิบดิบดิบ เราใช้พัดลมในตาเกีย ดีพัดลมผ่านทางนี้ เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านดูครับผมเจอบ้านครับไปเราไม่ต้องเอาน้ำมันเติมรถแล้วเราเอาน้ำมันเติมพัดลมในตาเกียดีกว่าเร็วกว่าเยอะ
มา
จริงมัน
เครื่องน้อยใจเมื่อเครื่องยนต์น้อยใจ มีแดงๆกระสือเปล่า
ไม่เห็นอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยช่วยตำรวจดิไม่ถ้าเราไปตำรวจไป20,000อ่ะเอ้ยไป10,000อ่ะตำลุงโอมพวกโจรอ่ะมันจะยิงเราไหมอ่ะ ถ้ามันแบบมันบอกเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาแบบไม่ยิงประมาณนั้นอ่ะ
เหลือเหรอ จะเหลือเหรอโดนยิงดิ
<laughs> ไม่ช่วยอะไรเลยไฟนี้เขาเก็บมาเพื่อความเท่เฉยๆเนาะ คนดูเราจะใช้พัดลมในตาเกียร์ครับ ใช้ออยเพราะมันก็ใช้ออยได้เหมือนกันแหละ น่าจะใช้พัดลมในตะเกียร์นะครับแรงกว่ารถอีกไม่เอาปืนยิงเลย
มีปัญหาป่ะลุง
มีทำไมอ่ะลุงบอกเอาไปยิงตัวรถ
จบ
เหมือนจบ
ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ด้วยลูกตะกั่ว
แต่กลัวยิงคนเชื่อจริงๆไว้ขนของหมดยังเนี่ย
เอ๊ะ
มีออยเนี่ยมีออยโอเคลุง
จะเอาด้วยเหรอ
เอาดิมันเอาไปพัดลมมันเอาไปเติมพัดลมในตะเกียร์ได้เนี่ยโคตรดีเลยนึงนะ
ฮะ
พัดลมในตะเกียร์ไว้งงเลย อ่ะลุงครับพอดีว่าที่ผมอยากเป็นเจ้าของลุงอ่ะลุงก็ เอาไม่ อึดจริงเลยอึดเอาอึดจังเลยเอาลุงอึดจังเลยอึดจังเลยโอเคไม่อึดละไม่เห็นอึดเลย เอายิงสองสามทีก็ตายแล้ว นั่นเลยนะใช้พัดลมในตะเกียร์ แล้วไปขึ้นรถเร็ว นี่ไงพัดลมในตะเกียร์ติดแล้วดีกว่าน้ำมันหลายล้านเท่า
นี่งั้นกลับมาแล้วรอครับ ลุงมีรู้เลย
พัดลมใน โอเคครับคนดูเอาคนดู ดิฟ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 เอาเป็นไรแล้ว เป็นไรแล้ว อืดจริงๆเลยคนดูครับ ไม่รู้มันอืดจังเลยอ่ะ ถึงทางไหมเนี่ย โอ้โหดิฟอีก รอครับเราสั่งเครื่องยนต์ครับ
พิซซ่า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 
เป็นไรเนี่ยไบพิซซ่าอยู่นั่นแหละ
ขับเร็วเลยดิ
มันอืดจริงๆรถคันเนี้ย
รีบครับรีบรีบทำอาหารเร็วเชฟทำไม่ทันแล้วเร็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 ว
ดิฟดิฟดิฟ ดิฟดิฟดิฟ นี่ปล่อยจริงๆเลยเนี่ยนิ่มนิ่มโคตรรถนี้โคตรนิ่ม ผิดทางเหรอไหม
อยากจะช่วยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถกระเด็น
จะให้ต้องใช้วันพลังแห่งวันฟอร์รัน
โอ้รถเป็นเรื่องหนาเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วพัดลมอ่ะพัดลมไอ้ตะเกียไม่ต้องใช้แล้ว
เดี๋ยวงั้นขับเอง เดี๋ยวขับเองงวดนี้เดี๋ยว
ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยพัดลมไอ้ตะเกีย
ขับเองงวดเนี้ย เร็ว เดี๋ยวต้องโชว์สเต็ปฉันไว้
เออไปไปไป
เอาโชว์สเต็ปฉันซะก่อน
โอเคครับคนดูเราคงต้องปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไฟพีเจด้วยนะครับคนนี้นะครับโอเคครับคนดู
โอ้โห